และต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นน้องฟลุกนะครับ น้องฟลุกหมายเลขเก้า สำหรับคำถามของน้องฟลุกนะครับ ถามว่า ในฐานะที่เราเป็นตัวแทนเยาวชนต้นแบบ To be number one Idol มีวิธีการรณรงค์ในเรื่องของการป้องกันยาเสพติดอย่างไรบ้างครับ
ครับ ในการส่งเสริมเรื่องการรณรงค์ในการป้องกันยาเสพติดนะครับ <coughs> สำหรับผมคิดว่าให้วัยรุ่นนะครับหันหันมาออกกำลังกายเยอะๆ แล้วก็ลดการมั่วสุมกัน แล้วก็ร่วมกันรณรงค์ในเรื่องของการต่อต้านยาเสพติดครับ ครับผม
ครับขอบคุณน้องฟุกมากนะครับน้องฟุกบอกว่าการที่เราจะป้องกันในเรื่องของยาเสพติดก็คือออกกำลังกายนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็
เน้นเป็นเรื่องการส่งเสริมการออกกำลังกายนะครับ
อ่า เน็ต ใช่ครับ
ตื่นเต้นเหรอครับน้อง ตื่นเต้นนะครับ น้องสั่นนะครับ น้องบอก เดี๋ยวก้าวขึ้นมาหนึ่งก้าวครับผมเพื่อตอบคำถาม
สำหรับคำถามของน้องเอิญถามว่า ถ้าเราเห็นเพื่อนมีพฤติกรรมเชิงชู้สาวในโรงเรียน เราจะแนะนำเพื่อนอย่างไรบ้าง
ถ้าเห็นเพื่อนมีพฤติกรรมชู้สาวใช่ไหมคะ ก็ตักเตือนหรือว่าให้คำชี้แนะว่าสิ่งที่ทำนั้นมันถูกเหมาะเหมาะสมกับวัยของเราหรือเปล่านะคะ แล้วก็ให้เขานึกถึงอนาคตว่าถ้าเกิดเราไปทำเรื่องแบบนี้ในอายุช่วงนี้มันมันจะส่งผลต่ออนาคตเราอย่างไร แล้วต่อไปเรายังเจอคนอีกมากมาย ถ้าเกิดเรายังจะเลือกคนเมื่อเราอายุตอนนี้ก็อาจจะเจอคนที่ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะค่ะ
ครับ ก็สำหรับน้องเอิญนะครับ ก็เป็นการตอบคำถามที่อาดีมากนะครับ บอกว่าจะเป็นการตักเตือนเพื่อน แล้วก็ให้คำแนะนำเพื่อนในเรื่องของเชิงชู้สาวนะครับขอบคุณน้องเอิญมากครับ
ครับ ครับ
บอกกับฉันได้ไหม จะเป็นไปได้หรือเปล่า บอกว่าความรักเรา นั้นยังมีสิทธิ์จะเดินต่อไหม บอกเธอบอกกับฉันควรตั้งความหวังไปถึงเมื่อไร บอกเธอบอกว่าจะยังไง อย่าปล่อยให้ฉันหนักใจ อย่างนี้ ฉันไม่รู้ว่าที่ฉันนั้นหายไปไม่โทรมา จะกำลังเจอปัญหามากมายอะไรข้างในจิตใจหรือเปล่า หรือว่าเธอกังวลกับความรักของเรา โอ้ โอ้ วนอยู่ตรงที่เก่า โอ้ แต่ไม่ใช่สีเทาบอกกับฉันได้ไหมจะเป็นไปได้หรือเปล่า บอกว่าความรักเรานั้นยังมีสิทธิ์ที่เดินต่อไหม บอกเธอบอกกับฉันควรตั้งความหวังไปถึงเมื่อไร บอกเธอบอกว่าจะยังไง อย่าปล่อยให้ฉันหนักใจ อย่างนี้ รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับตานอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปี เธอจ้าเธอฟังให้ดี รักที่มีให้เธอผู้เดียว Let it go, let it go Can't hold back anymore. Let it go, let it go Turn my back and slam the door. There's no ghost why anymore tonight. Not feel bleed to be seen. The kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen. The wind is howling like this swirling storm inside. Couldn't keep it in, heaven knows I try. Don't let them in, don't let them see. Be the good girl you always had to be. Conceal, don't feel, don't let them know. Well, now they know. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn my back and slam the door. And here I stand, and here I stay. Let it go, Let it go. You can't live bubble me anyway. Funny wasn't this thing. Make everything seem small. And the fears that once control me can't get to me at all. Up here, the caught in there, I finally can breathe. I know I left a life behind, but I'm too little to breathe. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. ขอบคุณค่ะ
ความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆเธอกับฉัน ยังต้องเดินทางไกล คงไม่สายไป ให้เวลากับใจได้เรียนรู้ บางเวลาไม่เป็นไรที่เธออยู่ไกล บางเวลาฉันเข้าใจจะลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งจะไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆโอ้ ค่อยๆรักกันเบาๆ ค่อยๆรักกันเบาๆ ขอบคุณครับ
เบาๆนะครับโดยน้องฟุกนะครับ ซึ่ง